ต่อนะคะ ตัวอย่างที่ 2.21 นะ ผนังคอนกรีตยึดด้วยเคเบิลดังภาพแรงดึง AB เท่ากับ 840 ปอนด์นะคะ แรงในเคเบิล AC เท่ากับ 1,200 ปอนด์ จงคำนวณหาขนาดและทิศทางของแรงรับนะคะนะ อันนี้คือปอนด์ อ่านว่าปอนด์นะคะ อันนี้เป็นหน่วยในระบบอังกฤษนะคะ ปอนด์นะคะ ความยาวก็มีหน่วยเป็นฟุต เป็นนิ้วอะไรพวกนี้นะคะ ในนี้ก็คือให้มาเป็นฟุตนะ ฟุต มีแรงโจทย์บอกว่ามีแรงดึงเคเบิล AB นะคะ AB เท่ากับ 840 ปอนด์นะคะ แรง AB ตัวนี้นะคะ ให้ชื่อมันคือ F A B เท่ากับ 840 ปอนด์ อีกเส้นหนึ่งคือ AC AC ให้มาคือ 1,200 ปอนด์นะคะ ให้มา2เส้น ทีนี้จากรูปนะคะ รูปที่เขาให้มาเนี่ย เขาไม่ได้ให้แกนมานะ เขาไม่ได้ให้แกนมา เราจะต้องมากำหนดแกนเองนะคะ กำหนดแกนเองโดยก็กำหนดแกน x แกน y แกน z ปกตินะคะนะ ก็อยู่ที่ว่าเราจะกำหนดแกนอะไรเป็นแกนอะไรนะ ก็มี3แกน x y z นะคะกำหนดทิศทางนี้นะคะ ทิศทางตามแนวนะสันของกำแพงเป็นแนวแกน x แล้วกันนะคะ เส้นมันขนานกันไหมนะ ฟับฟับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นี่คือแนวแกน x นะคะ ฟาบนะ ให้นี่เป็นแกน x นะคะ แกน y ให้เป็นแนวตั้ง เดี๋ยวนะ แกน y ให้เป็นแนวตั้ง ฟาบนี่เป็นแกน y แล้วก็ให้นี่เป็นแกน z ลากมายาวๆเลยจะได้มองเห็น โอเค อันนี้เรากำหนดแกนให้มันเองนะคะ เนื่องจากโจทย์ไม่ได้ให้มาเนาะ เราจะกำหนดยังไงก็ได้นะคะ จะให้ตรงนี้นะคะเป็น y เป็น z นี่เป็น x ก็ได้เนี่ย อยู่ที่เรากำหนดนะว่าจะให้แกนอะไรเป็นอะไรก็ เราจะได้รู้ว่าความยาวฝั่งนั้นมันเท่าไหร่นะคะ ทีนี้นะเราก็ได้มาแล้วนะคะ แกน x แกน y แกน z นะ เราจะมาหาแรงย่อยนะคะของแรงทั้งสองเส้นนะ มันก็จะมีแรง FAB นะคะกับ FAC ที่เราต้องหาแรงในแนวแกน x y และ z นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเนาะ เอาทีละแรงทีละแรงนะคะ เริ่มต้นที่แรง FAB สีน้ำเงินนะคะ FAB สีน้ำเงินเราต้องมาหาความยาวนะคะ ความยาวของแต่ละแกนนะว่ามันมีความยาวในแนวแกน x เท่าไหร่ y เท่าไหร่ z เท่าไหร่นะคะ หาแรงย่อยค่ะ ปึ๊บปึ๊บเริ่มต้นหาแรงย่อยนะคะ แรง F A B เรารู้ละค่าแรงมันเท่ากับ 840 ปอนด์ ทีนี้เราต้องเป็นหาแรงย่อย เราต้องหาความยาวในแนวแกน x นะคะ FAB มีความยาวในแนวแกน x เท่าไหร่ มีความยาวในแนวแกน x เท่าไหร่ นะ นี่คือแรงนะคะ อุ้ย นี่คือแรง FAB FAB มีความยาวในแนวแกน x เท่าไหร่ นี่คือแกน x ฝั่งนี้ x บวกข้างหลัง x ลบ นะ จากจุดเนี่ย จากจุด A ถึงจุด B มีความยาวในแนวแกน x เท่าไหร่ A ถึง B
27ครับเท่าไหร่
เท่าไหร่นะ
27หรือเปล่าครับ
7อะไรวะ7 7 27เหรอ
ครับ
ยังไม่ใช่นะ27ยังไม่ใช่ x คือแนวนี้นะคะแนวนี้นะ เราต้องดูว่า ไอ้บอกขนาดแนวนี้มันอยู่ไหน พูดถึงนะคะถ้าเรามองเป็น เขาเรียกว่าโยงเส้นนะดูว่ามันยาวเท่าไหร่ นะจากจุดนี้นะคะก็โยงมาหาแกน x นะคะก็คือระนาบนี้ มันคือจุดนี้นะ ความยาวในแนวแกน x แรง Fx ของมันก็จะเป็นแรงย่อยเดี๋ยวใช้สี ให้มันต่างขึ้นดีกว่า fx ของเรามันคือแรงตรงนี้ นี่คือแรง Fx นะนี่คือแรง Fx ถ้าเราแบบว่าฉายเส้นให้มันเป็นกล่อง นะคะถ้าเรามองให้มันเป็นกล่องกล่อง มองให้มันเป็นกล่องหนึ่งใบนะ มองให้มันเป็นกล่องหนึ่งใบนะ ทีนี้อ่ะเดี๋ยวลบตรงนี้กับตรงนี้อีกนิดนึง เราแตกแรงเข้าแกน x มันจะได้แรง ตรงนี้ขึ้นมานี่นะคะ แล้วมันความยาวเท่าไหร่ล่ะ จาก A ถึง B มองเข้าไประยะในแนวแกน x มองเข้าไปหาแกน x เท่าไหร่ เนี่ยถึงเนี่ยเท่าไหร่
16เหรอครับ
16เกือบถูกแต่ต้องดูเรื่องทิศทางด้วย ฝั่งนี้ หัวลูกศรชี้มาทางนี้ x เป็นบวก มันชี้ตรงข้ามกันกับแกน นะหัวลูกศรอันเนี้ยมันถูกชี้ไปทางโน้น
-16 ป่ะครับ
มันต้องกลายเป็นลบ16นะคะ ต่อไป y อ่ะ ถ้า y ใช่ไหม จากแรงนะ จากแรงตรงนี้นะคะ แตกเข้าแกน y นะ แตกเข้าแกน y มันก็จะเป็น y คือแนวตั้ง จาก A ถึง B ว่า นี่คือแรง F Y จาก A ถึง B ในแนวแกน y เท่าไหร่คะ A ถึง B ในแนวแกน y มันคือความสูงเนาะ จากจุด A ถึงจุด B เนี่ย พูดถึง แต่ถ้าเรามองมาปุ๊บแกน y เราก็มองเข้ามาหาแกน y
8ครับ
8 ค่ะ เอาฟุต y เท่ากับ8ฟุต z z คือแนวนี้ ถูกไหม นี่คือแนวแกน z นะ ตามเส้นสีแดงที่มันขึ้น พอเราจะแตกแรงเข้าแกน z นะคะ แตกแรงเข้าแกน z มันก็จะเป็นแรงในแนวแกน z จากนี่ถึงนี่นะ เส้นใหญ่ๆ z เท่าไหร่คะ โอ้ยตอบไม่ได้ไม่รู้จะว่าไงแล้วเนี่ย z เท่าไหร่
27ครับ
11เดี๋ยวนะ ขออนุญาตตีเส้นไว้ก่อน เดี๋ยวจะมีอาการงงเองนะคะ ทีนี้เราได้มาแล้ว x y z นะคะ เราได้ x y z มาแล้ว เราก็หาค่า L ต่อ L เท่ากับ square root x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก z กำลังสองนะคะ แทนค่า ลบ16กำลังสองบวก8กำลังสองบวก11กำลังสอง เพราะฉะนั้น L ของเราคือ ได้ 441 ถอด square root ออกมา ได้ 21 ฟุต ตอนนี้ได้ค่า L มาแล้วนะคะ รู้ค่า F AB แล้ว ค่า L แล้วนะคะ รู้ค่า x y z เรียบร้อย เราก็จะแทนค่าหาแรงย่อยเหมือนเดิมนะคะ F ของเราคือ 840 L คือ 21 x ของเราคือลบ16นะคะ กดเครื่องคิดเลขออกมาค่ะ ลบ 840 หาร 21 คูณ 16 ได้ลบ640 ปอนด์ ต่อไป Fy F ส่วน L คูณด้วย y 840 หาร 21 คูณ y ของเราคือเท่าไหร่นะ คือ 8 840 คูณ 8 หาร 21 ได้ 320 ปอนด์ ต่อไป Fz ค่ะ F ส่วน L คูณด้วย Z 840 หาร 21 คูณ Z เท่าไหร่นะ Z Z Z 11 กดขึ้นคิดเลข 840 นะ คูณ 11 หาร 21 ได้ 440 นะได้แล้ว เสร็จแล้วสำหรับแรง AB นะคะ ได้แรงย่อยในแนวแกน x คือลบ640 ปอนด์ แรงย่อยในแนวแกน y 320 ปอนด์นะ แรงย่อยในแนวแกน z ได้ 440 ปอนด์ เส้นแรกมีใครสงสัยอะไรไหมคะนะเวลาเราหานะ สังเกตเห็นไหม มันจะเปลี่ยนแค่ตรงนี้เองนะ ถ้าหาแรงในแนวแกน x เราเอาค่า x มาคูณ แรงในแนวแกน y เอาค่า y มาคูณ แรงในแนวแกน z ก็เอาค่า z มาคูณ ต่อไปค่ะ แรง FAC โจทย์ให้มาคือ 1,200 ปอนด์นะคะ หาเหมือนเดิมนะ หาค่า x กี่ฟุตก็ว่าไป y เท่ากับกี่ฟุตก็ว่าไป z เท่ากับกี่ฟุตนะ เราจะมาหา x y z ของเส้น AC นะคะ นะ ตัวนี้เราก็จะหาแรงย่อยนะ นึกอะไรไม่ออกวาดกล่องขึ้นมาก่อนก็ได้นะคะ วาดกล่องขึ้นมานะ สมมติว่านี่เราก็จะวาดกล่อง นะวาดเป็นกล่องขึ้นมานะ สีมันอาจจะแบบนิดนึงมองไม่ค่อยเห็น กล่องอาจจะเบี้ยวนิดนึงนะคะ เดี๋ยวอ่ะวาดใหม่ตึ๊ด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 อ่ะ สมมุติว่ากล่องมันตรงนะ <laughs> มันอาจจะเบี้ยวนิดนึงนะคะ ไม่มีไม้บรรทัดนะ เราก็จะหาแรงในแนวแกน x y z เหมือนเดิมนะคะ ถ้าแรงตัวนี้เนาะ เราก็จะแตกแรงเข้าแกน x แกน y แกน z นะคะเอาสีเขียวแล้วกันเด่นๆนะคะ นะ A พอตอนเราจะแตกเข้าแกน x มันก็จะเป็นจากนี่มาถึงนี่เป็นแรง fx นะ แตกเข้าไป fy fy แตกเข้ามา fz นะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ เพราะฉะนั้นแรง FAC มีความยาวในแนวแกน x เท่าไหร่คะ FAC มีความยาวในแนวแกน x เท่าไหร่คะ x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  เท่าไหร่คะ จาก A ไป C A ไป C ฟาบฟาบมันคือตรงนี้ มีความยาวในแนวแกน x เท่าไหร่ x เท่าไหร่ x เท่าไหร่ อ้าว หลับหมดแล้ว Hello Hello จ้า Hello กิติกร กิติกร เอามีใครอยู่ไหมเนี่ย ส่งเสียงหน่อย ไม่ใช่ให้พูดอยู่คนเดียว
ครับ
ได้เท่าไหร่จ้าพิริยพงศ์พิริยพรพิริอะไรวะ พิริยพงศ์เออ x เท่าไหร่ลูก
อะไรนะครับ
นี่คือแกน x ค่ะ จากนี่ไปนี่เนาะ เวลาเราหาแรงย่อยนะ มันคือตรงนี้
-16ครับ
-16อ่ะ ถูก y ล่ะ y y เท่าไหร่
8ครับ
8 z ล่ะ z
11 นะครับ
จาก ฮะ
11
27 27ได้ไง27มันกว้างนี่
11 11ครับ11ครับ
11 11เหรอ
-11นะครับ
เกือบถูก ถูกอยู่อันเดียว ถูกแค่เครื่องหมาย กำแพงกว้างเท่าไหร่
27ครับ
อ่ะ จากนี่ถึงนี่เท่าไหร่
11
อ้าว แล้วทีนี้จากนี่ถึงนี่เหลือเท่าไหร่
16ครับ
เออ มันจะกลายเป็นลบ16 x เท่าเดิม y เท่าเดิม z ลบ16นะคะ ต่อไปหาค่า L แทนค่าเลยนะ แทนค่าอย่างรวดเร็วเลยนะคะ อันนี้ไม่คิดละเอียดแล้วนะ 16กำลังสองบวก8กำลังสองบวก16กำลังสองอาจารย์ไม่จดไม่กดเครื่องหมายลบเพราะว่า ยกกำลังสองยังไงก็ กลายเป็นบวกนะคะ ได้24ฟุต อ่ะ ทีนี้นะคะเราก็มาแทนค่านะคะ แทนค่าเหมือนเดิมเนาะตามสูตรพวกนี้เลยนะ แต่เราเปลี่ยนค่า f ของเราเป็นตัวนี้ ค่า L ของเราเป็นตัวนี้นะคะ F x เท่ากับ F ของเราคือ 1,200 แทนค่าเลยนะ L ของเราคือ 24 คูณ x คือลบ 16 1,200 หาร 24 คูณลบ 16 ลบ 800 ต่อไป Fy 1,200 หาร 24 คูณ 8 400 Fz นะ fx กับ fz เท่ากันนะคะ เพราะว่าค่า x กับค่า z เท่ากัน ได้ค่ามาแล้วนะ ได้ค่ามาแล้วนะ แรงย่อยนะคะ ทีนี้เราก็หาแรงย่อยเสร็จเราก็รวมแรงต่อ X รวม x y รวม y z รวม z Rx นะคะของ AB ลบ640 ของ AC ลบ800 รวมกันเป็นลบ 1,440 ปอนด์ ต่อไป RY ของเรามี 320 กับ 400 นะคะ ก็เป็น 720 ปอนด์ ต่อไป RZ แรงในแนวแกน Z รวมกัน 440 กับลบ800 ลบ 360 อ่ะ เรารวมแรงมาแล้วได้เท่านี้นะคะ ต่อไปหาแรงรับนะคะ หาแรงรับนะจ๊ะ อ้าว หาแรงรับ เอาผลรวมแรงแต่ละแกนมายกกำลังสอง เอา แทนค่า ลบ 1,440 ยกกำลังสองบวก 720 ยกกำลังสองบวกลบ 360 ยกกำลังสอง กดเครื่องคิดเลขออกมานะคะ 1440 กำลังสอง ได้ 1649.73 ปอนด์ ได้ขนาดมาแล้ว ต่อไป โจทย์ถามหาขนาดและทิศทาง ต่อไปหาทิศทางนะคะ หาทิศทาง เซตา x เท่ากับ r cos rx หาร r แทนค่าค่ะ rx ของเราคือลบ 1,440 หาร 1649.73 เซตา x ของเราเลยเท่ากับ 150.79 องศา นะคะ ต่อไปเซตา y r cos r y หาร r ผลรวมแรงในแนวแกน y ของเราเท่าไหร่นะ 720 นะ 720 เซตา y ของเราก็เลยได้ประมาณ 64.12 องศา จริงๆไม่ต้องย่อยขนาดทศนิยมขนาดนี้ก็ได้นะคะ หามุมเนาะ อันนี้เขียนให้มันละเอียดเฉยๆนะคะ เซตา z rz ของเราคือลบ360กดเครื่องคิดเลขออกมา ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ นะ ได้แล้วนะ เขาบอกว่าจงหาขนาดและทิศทางเราก็ได้แล้วขนาดก็คือ ตัวนี้นะคะ ทิศทางก็คือนี่นะคะเซตา x เซตา y และเซตา z ได้หมดแล้วมีใครสงสัยอะไรไหมคะ มีใครสงสัยอะไรไหม จะถามอะไรไหมคะ จดกันทันไหมเอ่ย เงียบ เงียบแปลว่าอะไร เงียบแปลว่าทัน โอเค ข้อนี้ไม่มีใครสงสัยอะไรเหรอคะ สุริยัน โอเค
โอเค